โอเคสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับตัว Lift Controller นะครับหลายท่านถามมาบ่อยๆนะครับว่าตัว Lift Controller นะครับทำงานยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เลยที่ผมถูกถามมาก็คือเรื่องของการ Wiring นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าหลักๆของตัว Lift Controller นะครับเราสามารถที่จะไป Control Lift นะครับยี่ห้อไหนก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นในส่วนของ ไอ โอ นะครับที่จะไป Controller นะครับส่วนประกอบของเขาเองนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือจะต้องมีตัว Master นะครับตัวนี้ก็คือจะต้องซื้อทุกครั้งนะครับที่มีนะครับ เพราะว่าจะ interface ไปที่สายแลนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมี interface นะครับกลับไปที่ตัว slave นะครับสำหรับตัว slave เองนะครับก็หนึ่ง slave นะครับควบคุมประตูได้ถึง สิบหก ประตูนะครับสูงสุดนะครับทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประตูนะครับทีนี้เรามาดูการ wiring บ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือการ จ่าย power นะครับก็จะเห็นว่าเราต้องจ่าย power นะครับไปให้ทุกตัวนะครับที่ สิบสอง โวลต์นะครับเสร็จแล้วเนี่ยอันที่สองเลยก็คือก็จะเป็นในส่วนของการลิงก์ data ต่างๆนะครับมันจะมีนะครับชื่อให้ตรงกันระหว่างตัว master กับตัว slave นะครับเราสามารถที่จะต่อเป็นซีรีส์ไปเรื่อยๆได้นะครับในการในการต่อนะครับ ในส่วนที่สามก็คือในส่วนของที่เป็นตัวของ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับตัว อาร์ เอส สี่แปดห้า ที่คุยกันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาที่ตัว reader นะครับไม่ว่าจะเป็น Face ก็ได้นะครับเป็น Videotercom ก็ได้นะครับเป็นตัว reader อ่านการ์ดธรรมดาก็ได้นะครับก็จะวิ่งเข้ามานะครับในการ interface นะครับผ่านตัว สี่แปดห้า เนาะครับก็อันนี้ก็คือทาง Face ก็จ่ายไฟนะครับเป็นปกติอยู่แล้ว สิบสอง โวลต์นะครับก็จะมีสายแลนนะครับถ้าเป็นถ้าเป็น Face นะครับก็จะมีสายแลนไปด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นการ์ด reader นะครับก็จะมีแค่จ่ายไฟกับ communication นะครับก็ตัว Face ตัวนี้นะครับเป็นการอ่านการ์ดได้นะผมก็จะลองนะครับพอเราอ่านปุ๊บเนี่ยไฟที่เหลือก็คือเราสามารถจะกดลิฟต์นะครับไปชั้นที่เราควบคุมหรือว่ากำหนดได้นะครับหรือแม้กระทั่งการที่จะกำหนดนะครับว่าชั้นไหนเป็นชั้นฟรีนะครับก็สามารถที่จะให้ทุกคนกดไปได้เลยนะครับ ก็สำหรับตัว Lift Interface Controller ของ Hikvision นะครับก็จะมานี้อีกอันนึงครับที่ที่ไม่ที่ไม่ต้องลืมเออที่ต้องว่า recommend นะครับส่วนใหญ่ก็คือจะลืมก็คือเรื่องของการ set up ตัว address ตัวนี้นะครับก็คือมันจะเป็นลักษณะเป็น address นะครับเราต้อง set address ไม่ให้ซ้ำกันนะครับทางเรามีคู่มือนะครับมีการ มี wiring diagram นะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถขอได้ที่ที่ทางเซลล์ต่างๆพวกนี้นะครับได้เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์นะครับตัวข้างหลังนะครับก็คือสามารถต่อเป็นแบบ DIN rail นะครับ ได้เลยนะครับในการที่ wiring ไปที่ที่ตู้นะครับก็ง่ายๆเลยครับระบบก็คือจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัว Hikvision by NVK นะครับขอบคุณครับ